แจ๋วแจ๋วแจ๋ว หายง่วงเลย ง่วงตอนเที่ยงเลยนะ หอมดี หอมดีครับ บรรยากาศดี ลุงกลมพาชมไผ่ คิดถึงไผ่ คิดถึงเรา เรามาอยู่จิบแฟแลเลครับ แล้วเราก็มาเจอน้องเขากำลังทำกาแฟ ก็น่ารักดี ร้านเล็กๆ ดีนะครับ ก็เป็นบรรยากาศซึ่งแปลกดีนะครับ อยู่ในเลเลยครับ นี่เห็นไหมนี่ เดี๋ยวเราจะมากินกาแฟตรงนี้นะครับ ดูนี่ มีน้ำด้วย มีอะไรด้วย แล้วก็บรรยากาศการตกแต่งนี่ก็จะเป็นร้านไม้ไผ่ครับ เป็นการตกแต่งนะครับนี่ ตกแต่งไม่ต้องทำให้สวยนะครับ ถ้าเกิดทำสวยมันก็อีกแบบ บรรยากาศอีกแบบ แต่นี่ทำแบบนี้ก็ได้บรรยากาศอีกแบบ นี่น่าจะเป็นไผ่ผากเนาะ ครับ นี่ดูสิ โชะๆ เลยครับนี่ ดีจัง ดีจัง และนี่ก็ทำเป็น อันนี้ทำเป็นเขาเรียกว่าระแนงเนาะ ทำเป็นไม้ระแนงหลังคาก็สวยครับ เป็นการเขาเรียกตกแต่งนะ เอาง่ายๆ เป็นการตกแต่ง ใช้งานจริงมันก็จะมีกระเบื้องแล้วข้างใน ข้างบน ข้างบนนะ สวย ถ้าใครสนใจมาที่เกาะยอครับ จิบแฟแลเลครับ ขอบพระคุณนะครับ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว หายง่วงเลย ง่วงตอนเที่ยงเลยเนี่ย หอมดี หอมดีครับ บรรยากาศดี ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดกระดิ่ง ฝากกดติดตามด้วยครับ ขอบพระคุณครับในการติดตามครับ